มาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานีกันค่ะ ซึ่งขณะนี้วิกฤตการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดอุบลตอนนี้ส่งผลกระทบแล้ว สิบเก้า อำเภอ มีผู้ได้รับผลกระทบนะคะ ด้านการดำรงชีพ และก็การใช้ชีวิตประจำวันกว่า สี่หมื่นหกพัน คนด้วยกัน ตอนนี้นะคะ ในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีอย่างจุดที่ดิฉันยืนอยู่นี้ค่ะ คือบริเวณถนนสรรพสิทธิ์ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความสำคัญเพราะเป็นย่านเศรษฐกิจใจกลางเมืองอุบลราชธานี ซึ่งมีทั้งร้านค้าธนาคารนะคะ มากมายเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะน้ำได้ล้นทะลักมาจากบริเวณห้วยวังนองนะคะ แล้วก็ท่วมสูงขึ้นมา โดยเราได้สอบถามคุณพ่อวัชรินทร์แล้วก็คุณแม่พรทิพย์โกสุจริตกุลค่ะ ชาวอุบลราชธานีวัย แปดสิบ ปีที่เปิดร้านขายของชำทำมาหากินในจุดนี้มากกว่า ห้าสิบ ปีถึงสถานการณ์น้ำท่วมในจุดนี้ ซึ่งได้ความว่าน้ำท่วมครั้งนี้ค่ะ นับว่าเป็นปริมาณที่มากที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี ซึ่งที่ผ่านมาค่ะจำได้ว่าไม่เคยเห็นน้ำท่วมจนเข้ามาถึงใจกลางเมืองอุบลแบบนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยกว่า หนึ่ง สัปดาห์แล้วค่ะ ที่น้ำเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆ ทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายตอนนี้นะคะลำบากไปตามๆกัน เบื้องต้นก็ได้เตรียมรับมือบ้างแล้วตามกำลังของตัวเองค่ะ
ยี่สิบเอ็ดนี่มันมันมันสูงสุดแล้ว
อืม ยี่สิบเอ็ดนี่มันสูงสุดขนาดไหนคะบ้านเรา
อ่าประมาณ สองเมตรกว่า
สองเมตรกว่า ก็ กว่า สี่สิบ ปีเราไม่เคยเห็นมันขึ้นมาถึงขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันมีผลกระทบกับเราไหมคะ
ตอนนี้ยังยังเพราะว่ามันยังท่วมไม่มากพอก็มีหน่วยงานของเทศบาลฮะ เทศบาลเมือง
ช่วยอะไรบ้าง
ก็ช่วยเรื่องกระสอบทราย เรื่องกระสอบทรายที่จะมาป้องกันน้ำให้
ก็ยังไม่ได้อพยพยังไงย้ายไปไหน
ไม่ไม่ไม่ฮะมีแต่เอาของเบาๆขึ้นบนบ้านเท่านั้นเองของหนักยังไม่ได้ยกยกไม่ไหว เพราะว่าถ้ามันมาจริงๆก็ต้องปล่อยตามบุญตามกรรมแล้ว เพราะว่าอายุมากแล้วยกไม่ได้
แต่คิดว่าน่าจะไม่ถึงปี
ไม่ถึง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 
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเนื่องจากว่า ทางบ้านเรานี่กำลังสูบน้ำลงแม่น้ำโขงอยู่มันก็เลย ทุเลาได้
ก็คือฟังข่าวจาก
ฟังข่าวใช่ใช่ใช่
โดยจากจุดนี้ถัดออกไปอีกแยกเดียวเท่านั้นค่ะก็จะเป็นโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์หรือที่คนอุบลเรียกว่าโรงพยาบาลใหญ่ซึ่งเป็นโรงพยาบาลศูนย์ประจำจังหวัดที่มีความสำคัญอย่างมากรวมถึงบริเวณโดยรอบค่ะก็จะมีทั้งวิทยาลัยพยาบาลคลินิกเฉพาะทางสถานีตำรวจที่ประชาชนก็ได้เดินทางมาใช้บริการหนาแน่นในทุกๆวันโดยขณะนี้ค่ะมีการนำกระสอบทรายมาเรียงเป็นแนวป้องกันเบื้องต้นไว้แล้วในหลายๆจุดค่ะ โดยวันนี้นาวาอากาศตรีหญิงกันตาคุ้มจันทร์รองหัวหน้าแผนกกิจการพลเรือนกองบังคับการกองบิน ยี่สิบเอ็ด ก็ได้นำกำลังพลเดินเท้าดูแลประชาชนที่อยู่สองข้างทางนะคะในการที่จะช่วยขนของขึ้นที่สูงมีเรือท้องแบนจำนวนสองลำมาบริการในจุดที่มีน้ำท่วมสูงค่ะซึ่งได้แก่บ้านเรือนที่อยู่ใกล้กับวัดศรีประดู่นั่นเองโดยขณะนี้ระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรแล้วค่ะ
บริเวณตรงนี้นะคะถนนสรรพสิทธิ์เนี่ยเป็นถนนที่นะว่าเป็นใจกลางเมืองแล้วก็ที่สำคัญเลยเหตุผลก็คือตรงนี้มีโรงพยาบาลใหญ่ซึ่งเป็นโรงพยาบาลใหญ่อันดับหนึ่งในพื้นที่ภาคอีสานล่างนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นับว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะคะถ้าว่าตรงนี้ท่วมเนี่ยก็ก็อาจจะส่งผลต่อสภาพจิตใจของพี่น้องประชาชนเหมือนกันแล้วก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญเหมือนกันในเมืองอุบลค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้เรามาช่วยอะไรบ้างคะ
เบื้องต้นเนี่ยกองทัพอากาศโดยกองบิน ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะออกช่วยพี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่องค่ะเป็นสองเฟสตั้งแต่ช่วงแรกที่น้ำยังไม่ท่วมที่เราใช้ระบบ จี ไอ เอส มามาคาดการณ์ว่าตรงไหนจะท่วมเท่าไหร่แล้วเราก็พยายามที่จะโน้มน้าวใจพี่น้องประชาชนให้ขนของขึ้นนะคะอันนี้เป็นช่วงเฟสหนึ่งช่วงเฟสสองเนี่ยอาจจะมีพี่น้องประชาชนที่หลงเหลือหรืออาจจะยังย่ามใจอยู่ว่ามันอาจจะไม่ท่วมเท่าปีหกสองในลักษณะเนี้ยเราก็จะไปช่วยขนย้ายบริเวณที่น้ำท่วมแล้วนะคะให้สิ่งของเนี่ยอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วก็อีกเฟสหนึ่งก็คือในเรื่องของการให้ถุงยังชีพนะคะสำหรับคนที่ไม่ไม่ยอมทิ้งบ้านออกมามาอยู่ที่ศูนย์พักพิงนะคะแล้วก็ในลำดับต่อไปก็จะเป็นการฟื้นฟูซึ่งน่าจะเป็นช่วงหลังจากเดือนนี้สิ้นเดือนค่ะ
ขณะที่เรื่องของการลำเลียงผู้ป่วยฉุกเฉินนะคะขณะนี้มีความยากลำบากมากขึ้นเพราะถนนสายหลักที่ใช้ในการเดินทางเหลือเพียงเส้นทางเดียวคือทางหลวงหมายเลขสองสามหนึ่งบ้านบัวท่าบัวเทิงค่ะรถพยาบาลต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งในการสัญจรหน่วยงานด้านสาธารณสุขค่ะจึงได้ประสานกับศูนย์อำนวยการและประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวางแผนที่จะลำเลียงผู้ป่วยฉุกเฉินทางเฮลิคอปเตอร์ไว้แล้วค่ะ ซึ่งในระยะนี้นะคะถือเป็นสัญญาณที่ดีค่ะที่ระดับน้ำในแม่น้ำมูลบริเวณสถานีท่าวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด นะคะมีระดับน้ำที่ค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะคะซึ่งถือว่าถ้าสังเกตดีๆทรงตัวแล้วในระดับหนึ่งนั่นเองค่ะแต่ว่าหลายๆหน่วยงานก็ยังไม่นิ่งนอนใจนะคะยังได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือและก็ป้องกันผลกระทบต่างๆที่เกิดกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนรวมถึงได้เตรียมแผนที่จะช่วยเหลือในช่วงของน้ำลดด้วยค่ะและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ